โอ้แถวนี้มาเลยเป้า พี่น้องพี่น้องพี่น้องคัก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 ปัญญาพี่น้องนี่โอ้ ลงมาแล้วโอ้ โอ้ ลงแล้วครับ โอ้เดี๋ยวแล้ว โอ้ เยี่ยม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 ลามเข้าลามเข้า เขาไม่ต้องใส่เต็มพี่น้อง ลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง เรียบร้อยโอ้ นี่โอ้ยเยอะ สบายดีพี่น้องพบกันอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องอีพาทุกคนมาตั้งแคมป์ หาปลาพี่น้อง อยู่พี่แหละถ่ายเขื่อนน้ำแกนพี่พี่น้อง อ่าพักเวียกบ่มีหยังเฮ็ดก็พากันมาตั้งแคมป์พี่น้องช่วงนี้โควิด เพิ่นบ่ให้ ไปแถวชุมชนเข้าป่าอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้ อ่าทีมงานเฮาเลยพากันมาตั้งแคมป์เนาะมื้อนี้ค้างคืนอยู่นี่ อยู่ที่ถ่ายเขื่อนน้ำแกนเนาะมื้อนี้เฮามานำกันแปดคนพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน ตอนนี้ทีมงานกำลัง เตรียมเครื่องอีลงน้ำแล้วพี่น้องเนี่ยเดี๋ยว นี่อันนี้พานหำหำมีนาทียังนี่
เก็บปลาเก็บปลา
เก็บป้าวะโอ้ อันนี้พานโทนี่ นี่ใน มิสเตอร์โทนี่ มีนาทีควางแห่ได้เนี่ย คือว่า พี่น้องป้านำมันนี่นำ นำคุ้นนี่ นี่ นี่ผ่านแอมาแล้วเนี่ย เอ๊ะให้ยังเอ๊ะ
ระยะเอาเครื่องไว้เทิงกันก่อน
เออ
ดำน้ำอยู่ต่ำๆมองอยู่
มองดิ เออ บ่ได้ซ้ำไหมเนี่ยเดี๋ยวไปไปเบิ่ง เขาอยู่ลุมหุ่นดู นี่อันนี้
สบายดีสบายดี
นี่อันนี้พันขุนพันโอ้ขุนพันขุนพันครับพี่น้องไม่ใช่บุญพันครับ ขุนพันขุนพันครับเนี่ย มีหน้าที่แค่ยัง
ดำปลาเจ้า
โอ้ดำปลา โอ้
เป็นคนลือเจ้า
นี่เป็นคนเหลือเจ้าพี่น้องเนี่ยโอ้นี่แมงมองที่ เออมองกับไอ้ นะ เล็มนี่ตา โอ้ สายทองมี ในอยู่ว่าใกล้ๆอ่ะป้าเธอเห็นยังนะ เดี๋ยวมีหน้าที่ควางแห่บ่ เออทองมีควางแห่ได้พี่น้อง
ไอ้ตัวน้อย
เดี๋ยวตัวน้อยโอ้พี่น้องเดี๋ยวตัวน้อยอันนี้ผ่านใต้ได้นี่
เออเอา อืม
ผ่านใต้ดิ
สร้างใต้มามาเยี่ยมยาม
ในสั่งสั่งใต้มาเยี่ยมยามนี่ มันนี่สั่งใต้มีหน้าที่เห็นยัง
มีหน้าที่เก็บปลาอย่างเดียว
เก็บปลาอย่างเดียว <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเข้าดำปลาทั้งเทิงหมดไป ไปเรื่อยๆพี่น้องปลาซอยปลาซอย ไปไปเบิ่งปลาซอยปลาซอยทงมีเห็ดแล้ว ทงมีลุยแล้วปลาซอยแล้ว เออแถวนี้แหละอีใดนะเอามองไซนี่บ่เรือแล้วพี่น้องนั่นนี่นะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ โอ้ผ่านทองมีแตกแล้วพี่น้อง โย่พี่น้องนี่นี่นี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เก็บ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 
โอ้หอยบักลาย เก็บเก็บเก็บโอ้ได้กินอยู่พี่น้องวันนี้นะ นี่นะ ห้ามมะม่วงมาห้าม ม่วงมาใส่ โอ้บ่นี่แหละเฮาอีลงม่วงแล้วก็เฮา เก็บก่อนพี่น้องเก็บปลาก่อนพี่น้อง โอ้ ปลาสวยเนาะ นี่พี่น้องนี่ เก็บเก็บห้าม
มันจะเป็นโม่เลยเนาะ
อืมมันอยู่เป็นหมูเด้อนี่พี่น้อง มันยังตัวน้อยอยู่เนี่ยอีกจังน้อยนี่มัน พอดีถึกมองซ้ำนี่นะ มองหน่อยนี่ โอ้
บัดเดียวนี่
เนอะ มาเดียวแล้วนี่
ร้านเก็บหรอ
ถึกบัดเดียวเลยพี่น้อง
ไม่เดี๋ยวร้านเก็บไว้สิ เออ โอ้ยมีน้ำมันทอดชอบตรงนี้เนาะ
โอ้ลืมแนะนำได้นี่พันเทพได้นี่ป้า อันนี้พันสุรเทพได้นี่ดิ
บาง คนกูคาดอยู่ ส่งกำลังค่าอยู่
เนาะลืมไปอ่ะป้า อันนี้ดำปลาที่นี่นะไม่เนี่ยเทพ เดี๋ยวจะได้มองลงนี่แหละเอามองลงเท่านี้แหละ
บายเขาแต่เมื่อกี้
อืมมอมอยเด็ดปีเนาะพี่น้องเนี่ย
บ่ได้ปลาใหญ่ก็เอาปลาน้อยนี่แหละบาทเดียวนะ
ถือบัตรเดียวนี่ จักโตก่อนไล่มึงดู
โอ้สาวสามสิบคนนะครับเนี่ย
อ๋อ น่าจะประมาณสามสามสิบ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วพอแล้ว
อ่าเดี๋ยวเป็นเศร้ารอบนี้ เดี๋ยวเป็นเศร้าคนน่ะ จังน้อยให้เอามองลงนี้เนาะ
ถามยังก่อน
ปลายังวะเฮ้ย คือแบบปลาข้าม
คุณพันคุณพันมาคนละคุณพันนะเห็นบ่
เบิ้งช่วงนี้ขายปลาซิ่งช่วงนี้
คุณพัน จังน้อยให้เอามองลงนี้เนาะ
เอาลงเดี๋ยวนี้จากน้อยยัง
เนาะ
เอามองที่นี่มาใส่อัน
เออเอามองมองที่มองห้างเอาลุยเลยเลยเรา บ่ถาไปกวนทางเทิงเดี๋ยวให้น้ำน้ำมันใส่ก่อน
ถ้าบ่ถ้าบ่ถ้ากวนเนี่ยเดี๋ยวฟังอีก
ให้น้ำมันใส่ก่อน
หมดหมู่นี่เลยฮุ หมู่เดียวฮุ
อืมเดี๋ยวลงอีกบันหนึ่งพี่น้องแห่น่ะ
เหมือนเหมือนน้ำที่มีแต่งูเดียวนะฮะ
โอ้มานมานมื้อนี้
เดี๋ยวเขามีกันเลย
มานครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อเอาปูปลานำกันพี่น้อง
โอ้เฮ็ดอันน่ะ
โอ้
ลามนี่ก็คักแล้ววะนี่
เห็ดออลามพอดีเนาะ ซอกตัดบังไม้กัน อืม
เนี่ย
วังยังมืดอยู่วะ
สิไปลงมันหันโอ้บนนี้ควางแห่ไอ้ก็
มามา
ยังตี ผมไม่ได้เอาลงอีกบันหนึ่งดู
โอ้บ่ทึก บ่ทึกอยู่ตีนมันทึกอยู่
ลงอีกบันหนึ่ง เดี๋ยวเขาเบิ้งผ่านทองมีควางอีกบันหนึ่งก่อน
วางเบื้องซ้าย
เอาเบิ้งซ้ายเนี่ยทองมี
อ่า
เอากินเขาเบิ้งขวาเราควางเบิ้งซ้ายดู โอ้ โอ้ยังทึกได้ยังทึกได้พี่น้อง ยังทึกเลย ป้ายังทึกอยู่ยังทึกอยู่เดี๋ยวเอามองลงกันโอ้อยู่แถวนี้หมดเลยเป้า โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องคัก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  มึงนี่มึงนี่มึงนี่พี่น้องโอ้ ปลาลัดปลาลัดปลาลัดโอ้ตกเลยตกเลย เยี่ยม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 มันมันมัน
โอ้บนเด่นเนี่ยเป็น
มันมัน เอ้ให้หางเนี่ยเนี่ย ให้หางเนี่ย ให้ทีเนี่ยลงนี้แม่โอ้เต็มประเด็นนับได้เหรอ
แต่บักดำนี่
เออคุณพันเฮ็ดมึงดูคุณพันโอ้เฮ็ดนั่นกระทึกโอ้ นี่เนาะอ่ะเก็บเก็บหำเก็บแม่มีหน้าที่เก็บปลาน่ะ ปลา
เก็บมันโอ้ยยืนเบิ่งยังเหรอ
เออ ก้อยกระแสด้วยปลานี่ อ่ะไก่โพดคุณพัน
เนี่ยเพราะว่าจะใส่เกิบมันหนึ่งฟังความ
เออ
ขัดวะ นางล็อกเต็มห้อยยัง ใส่ห้อย
โอ้หอยก็มี
โอ้ไส้ห้อยก็มีพี่น้องโอ้ยติม
ได้แล้วได้ก้อยแล้วมือนี้ได้ก้อยแล้ว
น่ะ เอออีเต็มเหรออันนั้นก็ล่ามใส่บังก็คักสุดแล้วนะ
นี่น่ะดำไฟอยู่นี่น่ะ
เออเดี๋ยวดังดังไฟนี่ตั้งกองเฮ็ดอยู่นี่เลยเอาวังเดียวนี่ตัวแห้งเลยพี่น้องเนี่ย
ดำไฟ เป็นอยู่นี่บ้านไปนอนหรอกให้ไปนอนคนก็ได้อยู่พุ่นมาคน
เออ ที่จริงเขานอนเที่ยวนี่ก็ได้เต็นนะโอ้พะโถ นึกว่าเป็นปลา อะไรเด้โถนี่นี่เฮ็ดไปซื่อๆอ่าไปดำบอลค่อยขวางแฮดู บ้านนี่โอ้ปลาลัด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  ปลาลัดพี่น้องปลาลัดปลา
บันทึกขัน
ขับตีนพามันแม่มันดินไล่กันเลย
นี่เหรอสร้างเชือลงกันนี่เหรอ
อืม
ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกิน
ป้าบกวนเถอะบ่เอ๊ะเฮากวนบ่นี่กันบ่
เอาบนลุ่มนี้ก็แม่มันจะคุกเขา
เออ โทนี่ออกแม่เขาควางแห่พะนั่น
เจ๊กันบ่ล่ะ
พ่อแม่จะไปดำยังบันทึกเหรอ
พอไปนั่งให้ที่ปลาเนี่ย
นั่นคุณพันเฮ็ดล่ะ
เอามันม่อๆนี่ก็กัน
ไล่มาไหม ต่อบนฮัทต่อฮัทต่อ
โอ้ลงนี่บ่นี่
ไปเลยที่ปลามีหมด
มันลึกเลยว่า
เลิกได้บ่ทันน่ะ เลิกแน่ เลิก ลอยน้ำเป็นอยู่ฮะ เออเป็นอยู่
โอ้ยตีใจเด็กนำนี่
ชื่อว่ามี มันอยู่บนหุ่นนะ
มันนี่เหรอฟองฟองยังกันนี่เป็นตีลุ่มมาตี เข้าไปไหนตรงนี้วะนี่
เลิกก่อนเนี่ยนี่ก็เลิกเด้
นี่ ลงอีกบันหนึ่งล่ะ นี่เนาะ โอ้
ห้อยนี่พอหรือตีห้อยนี่เนาะ
พอได้ปีงได้นี่เนี่ย
ได้ภาพหนึ่งเลยนี่ห้อย
อ่านี่เฮ็ดออนไลน์กันเอาปลาหน่อยนี่
ทำกวางปีน
บอกห้อยน้อยห้อยจุดนี่
นี่เข็ม เออนี่ นี่สไตล์คนโอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดลามห้อยกันก็ได้เนาะ
เออลามห้อย
เอาลามใส่ ลามลามใส่บังเนาะ ลงเนาะ อ่าทำไมยังตีนมองเนี่ยเป็นอันนี้
อ๋อ
นี่เอ้าเบ็ดเปียกแล้วก็เดี๋ยวไอ้อีแกให้เรา ขยายเรียบไปสุดเลยเนาะ
คือผมมันหัว
ไปพุ่นละห้อง อ้ามองชื่ออยู่ว่าทางนี้ อ้ามองอยู่ทางบ่ตีตะโปนี่มองนี่
อ๋อไปไงโอ้
ฮะ
ไปเลย
นั่นโทนี่เห็นเหรอ เมื่อไหร่นี่
ไปไปไป
อ๋อไปไป ตายแล้วมองจะนี่ ที่ไหนได้เหรออีกปลายมาถือนี่ เอออันนั้นใครด้วยวะน่ะ
บ่เอาอะไรอันนี้นะฮะ เอาเอาตรงนั้นนี่ไป
ตัดทิ้มหลุดนะ
จะต้องลูกห้อง
เนาะเรียบร้อยเรียบร้อย
เอามงฟูอันนี้นะ
เดี๋ยวไปหลุนอีกทีนึงว่ามันมีไดบ่มองนี่เด็ก มันมีเด็กคนบ่ มองนี่ นี่เลยเนี่ยเออ โอเคแล้วโอเคแล้วทอมมี่
ไล่เด้ตัวนี้ดำไล่ไหม ดำไล่ป้านี่นะ
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง บันทึกไว้ ดังไฟก่อน น้าวหรอเรา
ก็โดนพาอยู่กับตารถมันก็จับไปเฮ้ยเลยก็ได้